มาถึงแล้วที่วัดอีสานหมู่ที่ 10 ตำบลสะแกอำเภอสตึกนะครับ วันนี้จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสปีมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในทุกๆวันที่
โอ้มีน้ำลง
28 ของเดือน อำเภอสตึกของเราจะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ไปทุกตำบลในอำเภอสตึก วันนี้มาที่วัดอีสานครับ ผมมาถึงก็เริ่มที่จะมี นะครับแขกผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาประจำที่ท่านประธานในพิธี คือนายอำเภอสตึกนะครับนายคำเคลื่อนพนาชัย หัวหน้าส่วนราชการ ได้เป็นตัวแทนท่านนายกเทศมนตรีนะครับ มาร่วมกิจกรรม ซึ่ง ก็จะไปทุกตำบล ของอำเภอสตึกครับ และท่านนายอำเภอสตึกก็ได้พบปะกับ ผู้มาร่วมกิจกรรม ถือเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ถือเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ในช่วงสุดท้ายก็จะมีโรงทานจากเทศบาลสแก รวมถึงพี่น้องประชาชนมาออกโรงทานขออนุโมทนาสาธุด้วยครับ
สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับครับ